ตัวศูนย์เล็งแบบ single pin นะครับ อืม fiber optic สวย ชัดดี ตัวแท่นของ Tommy Hogg ดูดีเหมือนกันนะ หน้าตา โอเค สวัสดีครับ วันนี้ผมสั่งซื้อ อ ศูนย์เล็ง Hunting อันใหม่ เป็น spot hogg ของ Tommy ก็สั่งใน ช่องทางออนไลน์ปกติทั่วไปกับ ร้านที่เป็นร้านประจำที่ผมเชื่อถือได้นะ ผมหาดูในคลิปของ ของคนไทยละยังไม่มีใครรีวิวตัวนี้เอาไว้เลย ก็เลยไหนๆก็ซื้อมาละ ก็ถือโอกาสรีวิวเลยด้วยกัน ทั้งแกะกล่องทั้งรีวิวทั้ง เซ็ตอัพ ไปเลย ออกมา ว้าว รอบนี้สั่งมาก็มี ตัว spot hogg มีหนอกไฟกับ อันนี้แม่ค้า อันนี้เป็นไฟของตัว spot hogg มันไม่มีมาในเซตนะครับ อันนี้คุณแม่ค้าเขาแถมมาให้ นี่แหละครับเฉพาะตัวเนี้ย สามพันสี่ร้อย บาท มันมี สโคป ที่เอามาประกอบ ใส่ได้ ผมสั่งไปละ รู้สึกว่าจะ แปดร้อยสี่สิบ บาท ตอนนี้แม่ค้ากำลังออเดอร์ของมาให้ อันนี้เรามาแกะดูก่อนว่า ได้อะไรมั่ง ตัวศูนย์เล็งแบบ single pin นะครับ อืม fiber optic สวย ชัดดี ตัวแท่นของ Tommy Hogg ดูดีเหมือนกันนะ หน้าตา โอเค ใช้ยังไงละเว้ย โอเค อันนี้เป็นวิธี calibrate ตัว sight tape sight tape รูปแบบต่างๆแล้วตัวไหนตัวเทป calibrate ล่ะ ไม่เห็นมี เขาให้ calibrate เป็นหลา แต่ผมจะ calibrate เป็นเมตร ลองดู มีสกรูวิธีใช้นะครับ โอ้แล้วจะรู้ได้ไงว่าจะใช้ sight tape เบอร์ไหน ก็มันไม่มีตัว calibrate มาให้ เดี๋ยวต้องไปอ่านคู่มือ ก็ติดตั้งตามปกติครับ เมื่อติดตั้งเสร็จ ก็ต้องมาดูว่าตัวศูนย์เล็งได้ระดับไหมตั้งคันธนูให้ได้ระดับก่อนนะครับ แล้วทีนี้ก็มาเช็คศูนย์เล็ง เห็นไหม ตัวศูนย์เล็งยังเอียงนะครับ ก็ต้องปรับให้ได้ระดับน้ำก่อน ให้ระดับน้ำมาอยู่ตรงกลาง ด้วยวิธี นี่คลายน็อต หนึ่งตัว สองตัวนะครับ แล้วก็ปรับ ซ้ายขวาที่สกรูตัวนี้ สองข้าง ก็ขันเข้าคลายออกให้ได้ระดับน้ำแล้วก็ล็อกไว้เหมือนเดิม โอเคครับ ตอนนี้ทุกอย่าง ได้ระดับหมดแล้วนะครับ ตัวคัน ตัวศูนย์เล็ง ทีนี้ก็ต้องมาตั้งค่าระยะ พวกนี้เขาจะมี sight tape มาให้ในชุด ที่จะเป็นเทประยะปิดตรงนี้ แต่ผมดูของผมแล้วอ่ะ มีตัวแต่ตัวเทปสเกลมาให้ ไม่มีเทปตัว calibrate มาให้ ถ้าเป็น เทป calibrate มาด้วยมันก็จะง่ายอะเนาะ เดี๋ยวขึ้นรูปไปดู อ่า มันจะมี ตอนแรกเลยแล้วก็ ไปยิงหาระยะ ยี่สิบ หลา แล้วก็ เอาตัว เส้น ยี่สิบ ของเทป calibrate มาติดตรงนี้ อืม ทีนี้ก็ยิงหาไปถึงระยะ หกสิบ หลา แล้วก็มันจะมีสเกลบอกว่า จะใช้สเกลตัวรหัสอะไร บางอันก็เป็น ตัวอักษร บางอันก็เป็นตัวเลขนะครับ เอามาปิด แค่นั้นเสร็จ แต่ทีนี้ เราไม่มี แต่มันก็ทำได้แหละ ก่อนอื่นเราต้อง ตั้งค่าทุกอย่างให้เป็นศูนย์ก่อนนะครับ โดยเลื่อนตัว ศูนย์เล็งเนี่ยขึ้นไปบนสุดเลย มันคือระยะที่ยิงใกล้ที่สุด แล้วก็เซตให้เป็นศูนย์ โดย เอาตัวศูนย์ ให้ตรงกับตัวเข็มตรงนี้สองอัน แล้วก็ เซตค่าศูนย์ตรงนี้ จากนั้น เราก็ยิง ระยะ ยี่สิบ สมมุติว่า ยี่สิบ ของเราอยู่ตรงนี้ ยี่สิบ ของเราอยู่ที่ สิบสอง เราก็จำมาไว้ แล้วก็ ยิงไปหาระยะ หกสิบ สมมติว่า หกสิบ อยู่ที่ สี่สิบสี่ เราก็ไปเอาตัวเทปสเกล เทียบดูว่า เบอร์อะไร ที่ หกสิบ เอา หกสิบ มาวางตรง สี่สิบสี่ แล้วเลข ยี่สิบ ตรงกับเลข สิบสอง นั่นก็หมายความว่า สเกลเบอร์นั้นเราสามารถใช้งานได้ก็เอามาติด แค่นั้นเองครับ เสร็จ แต่ทีนี้เราจะมายิงหาระยะ สิบ เมตรก่อน เพราะว่าผมจะดูว่า ไอระยะใกล้สุดของธนูของเราเนี่ย ของ ศูนย์ตัวเนี้ยผมมันมาจากโรงงานมันอยู่ที่กึ่งกลางเนาะ กึ่งกลางของตัวแท่นตัวนี้ ผมจะดูว่าระยะเนี้ย ใกล้สุดอยู่ที่กี่เมตร ผมต้องการใกล้สุดอยู่ที่ห้าเมตร เพราะผมจะใช้ยิงปลาด้วย ถ้ามันยังใกล้ไม่พอผมก็ขยับ ตัวนี้ทั้งชุดเลยขึ้นมาอีก หนึ่งรูสองรูว่ากันไป ศูนย์ตัวนี้ผมต้องการให้อยู่ที่ ระยะห้า ห้าเมตรถึงเจ็ดสิบเมตร อ่ะครับมาตั้งศูนย์กันเลย
ตัวนี้นะครับ เสียดายอ่ะเขาสเกลเขามาเป็นหลาเนาะ ผมเอาไปลองแล้ว ลองพยายาม calibrate เป็นเมตร ตั้งระยะ ยี่สิบ เมตร กับ หกสิบ เมตรแล้ว เอามาเทียบดูไม่มีสเกลที่ใช้ได้ เพราะฉะนั้น ก็ไม่ได้ยากเย็นอะไร ก็ เมื่อกี้นี้กดสั่งซื้อ เจ้าตัวสติกเกอร์เรืองแสงมาละ ก็สติกเกอร์มาติด ตรงนี้แล้วก็ mark ระยะเอง ง่ายๆ ใช้ได้เหมือนกัน
จากที่เราพยายาม calibrate เจ้า scale tape พวกนี้ที่ที่ติดมากับ ในเซต ในเซตของ spot hogg ตัวนี้ คือสเกลมันมาเป็นหลานะ แล้วเรามา calibrate เป็นเมตร จะให้ใช้เป็นหลามันก็ไม่ถนัดเนาะ สรุปว่าไม่มีสเกลตัวไหนใช้ได้เลย ก็ บ้านๆเลยครับ สติกเกอร์เรืองแสงปิดเข้าไป แล้วก็ mark ระยะเอาเองเลย แล้วแต่ชอบเลย ยิงหาระยะเท่าไหร่ก็ mark เข้าไป ที่ว่าเห็นเป็นผมใช้ mark เป็นสองสีเนี่ย เพราะว่าผมใช้ลูกธนู อ่า น้ำหนักต่างกัน สองอย่างนะครับ สีแดงเนี่ยผมใช้เป็นลูกธนูที่ผมใช้ใช้จริงๆอ่ะ ส่วนสีดำเนี่ยเป็นลูกธนูที่ผมซื้อ ยกโหลมาราคาไม่แพงสักเท่าไหร่ เอาไว้ยิงเล่น ก็เห็นไหม น้ำหนักต่างกันค่อนข้างเยอะเลยแหละ ดูจาก อืม ระยะ สิบ เมตรเห็นไหม ต่างกันมากเลย ครับ เดี๋ยวลองดู อืม เทปเรืองแสง โอเคครับ ใช้ได้ แล้วก็มองเห็นระยะในเวลากลางคืน ส่วนนี้พิน ตัวนี้เราเปิดไฟแล้วนะ เป็นไฟที่ยิงใส่เส้นไฟเบอร์ออปติกโดยตรง สังเกตว่าในศูนย์เล็งจะไม่มีแสงให้เรารำคาญตา แต่ว่ามันจะยากนิดนึงคือตรงมองไม่เห็นตัวระดับน้ำนะ โอเคครับ เดี๋ยวเอาไปใส่คันธนูกลับคืนไว้ก่อน ถ่านตัวนี้ ผมว่าใกล้หมดแล้วแหละ ริบหรี่มากเลย เป็นถ่านอะไรนะ แอล เจ็ด เจ็ดสามหก ซี อ่ะ ที่ผมแกะดู สามก้อนนะครับ เดี๋ยวต้องไปหาซื้อมาใส่ โอเค ติดตั้งเรียบร้อย ใช้งานได้ ดูหล่อขึ้นเยอะเลย มันดุ ดุกว่าเดิมอ่ะ อืมโดยส่วนตัวเป็นคนชอบใช้ scope แบบ single pin แล้วก็สามารถปรับเร็วได้ ปรับละเอียดได้ แล้วก็เป็นศูนย์เล็ง hunting ก็ตัวนี้ตอบโจทย์ ก็คือใส่ scope ได้ ปรับเร็วได้ ปรับละเอียดได้ แล้วก็ติดตั้งอุปกรณ์เสริมได้หมด ก็คือถูกใจแหละ เดี๋ยวจะมาติดตั้งรอกยิงปลา ให้ดูว่าหน้าตาจะเป็นแบบไหน
I see her rolling up, Uber black Cadillac, high heel boots, and a sexy body full of tats. Baby's bad, oh baby's hella bad. After her there ain't no coming back. Wanna take a run at that? I think she's feeling me, turn it up a few degrees. My imagination of her body.